บุ๋มปนัดดา แจ้งจับอินฟลูไลฟ์ขายครีมปลอมเตือนแล้วไม่ฟัง แหกตาลูกค้ามานาน บุ๋มปนัดดาวงผู้ดี พิธีกรนักแสดงชื่อดังพร้อมนายนิติธรแก้วโต หรือทนายเจมส์นำหลักฐานเข้าแจ้งให้ดำเนินคดีกับกลุ่มบุคคล ที่นำรูปภาพคลิปวิดีโอ และเสียงตนไปตัดต่อ ไลฟ์สดแอบอ้างโฆษณา ขายสินค้าเครื่องสำอาง โดยไม่ได้รับอนุญาต ในข้อหานำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ สู่ระบบคอมพิวเตอร์ และข้อหาตามความผิดอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง บุ๋มปนัดดาเปิดเผยว่า ตนพบผลิตภัณฑ์ครีมบำรุงผิว ได้นำชื่อ รูปภาพ เสียงและคลิปวิดีโอ ที่ตนเป็นพรีเซนเตอร์ผลิตภัณฑ์ของดร.จิว มาตัดต่อแอบอ้าง สวมโฆษณาสินค้าตัวเอง โดยไม่ได้รับอนุญาต อีกทั้งยังมีกลุ่มอินฟลูคนไทยบางราย ช่วยไลฟ์สดขายสินค้าดัง และมีการยิง ad โฆษณาตามโซเชียลมีเดียทุกช่องทาง ทำให้ชาวบ้าน หรือแม้แต่คนใกล้ตัว ก็ยังเข้าใจผิด คิดว่าเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าของบุ๋มปนัดดา ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ทักไปเตือนคนไลฟ์สดขายสินค้าให้หยุดแอบอ้าง แต่หลังจากนั้นก็ถูกฝ่ายนั้นบล็อก และไลฟ์สดขายสินค้าต่อไปเหมือนเดิม คิดไม่ตกว่าจะต้องแก้ไขปัญหาอย่างไร จึงตัดสินใจเข้าแจ้งตำรวจสอบสวนกลาง ให้ช่วยดำเนินการทางกฎหมายกับกลุ่มบุคคลดังกล่าว ซึ่งหากจะตีเป็นมูลค่าความเสียหายที่พบคลิปวิดีโอต่างๆ รวมกว่า 100 คลิป จากค่าจ้างเป็นพรีเซนเตอร์ ประเมินประมาณ 20 ล้านบาท ด้านทนายเจมส์กล่าวว่า ตามพฤติกรรมความผิดที่พบเข้าข่ายความผิดฐานนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ สู่ระบบคอมพิวเตอร์และอื่น ๆ โดยเบื้องต้นเน้นดำเนินคดีกับคนไลฟ์ขายสินค้า ก่อนจะขยายไปยังคนว่าจ้าง รวมทั้งผู้เกี่ยวข้อง ซึ่งไม่ทราบว่าจะมีกี่คน แต่จะพยายามเอาผิดให้ได้จนถึงที่สุดต่อไป
มาแจ้งความค่ะ
ครับ
เพราะว่ามี สินค้าตัวหนึ่งค่ะ ที่เอาทั้งหน้าทั้งชื่อ ทั้งเสียงของบุ๋มในการโฆษณาสินค้าที่บุ๋มเป็นพรีเซนเตอร์ เอาไปใช้ทั้งดุ้นเลยค่ะ
อืม
เอาไปใช้คำว่าทั้งดุ้นเลยค่ะ
เอาอย่างนี้เลย
คือเอาหน้าบุ๋มไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ใส่ทั้งคลิปเลยค่ะ แล้วก็เสียงที่บุ๋มพูดสินค้าของบุ๋มเองที่บุ๋มเป็นพรีเซนเตอร์
อืม
เขาก็เอาของเราอะไปใช้ง่าย ๆ แบบเนี้ย แล้วก็ยิง ad 160 ตัว คือเราก็แจ้งเขาแล้วแจ้งทางแพลตฟอร์มอะนะของแต่ละอันที่เขานั่นอะ มันก็ไม่หมดสักที แล้วที่เลวร้ายที่สุดก็คือ มีกลุ่มคนไทยไลฟ์สดขายให้ด้วย กดตะกร้าเลยค่ะ กดตะกร้าเลยค่ะดิฉันก็เข้าไปด่าค่ะ ก็เข้าไปด่าบอกว่าน้องทำอย่างนี้ได้ยังไง ทำไมทำร้ายพี่อย่างนี้ นางตกใจนางบล็อก
อืม
นางบล็อกแต่นางไม่เสิร์ฟนะคะนางบล็อกอย่างเดียว
แม่ก็ตามไปเสิร์ฟถึงหน้าไลฟ์
ฉันก็เลยตามไปเสิร์ฟถึงหน้าไลฟ์แล้วก็ตามถึงขนาดคือไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็เลย ใช้วิธีการสาปแช่ง ลง IG
อืม
ก็ได้ผลก็ส่งข้อความมาขอโทษ เหมือนจะสำนึกโดยการยิง ad 160 ตัว
<laughs>
ยิ่งต่อ
ครับ
ยิ่งต่อหนักกว่าเดิม แล้วก็ผู้เสียหายเนี่ยเริ่มใกล้ตัวมากขึ้นทุกที
ครับ
นะคะเป็นทั้งคนแบบรอบแวดวงวงการมั่งอะไรมั่งแล้วก็ไลน์มาถามเราว่าอันนี้ใช่ของบุ๋มไหมหนักสุดคือพี่หนุ่มกรรชัย นะคะจนเรารู้สึกว่าวันนี้ก็เลยต้องพึ่งทนายเจมส์ในการ
ครับ
ช่วยจัดการให้ทีว่าเราต้องจัดการยังไงเพราะเราต้องการจะจัดการทั้งคนที่ส่งในแพลตฟอร์มต่างๆนะคะที่ทำคลิป แล้วก็รวมถึงคนไทยที่ช่วยไลฟ์ขายของด้วยค่ะก็เลยต้อง
บางอันมีภาพนิ่ง พร้อมเสียงบางอันมีแต่เสียงบางอันมีทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว แล้วก็เสียงด้วยต้องบอกก่อนครับว่า สิ่งที่เขาเอาสิ่งที่พี่บุ๋มพูดนะพี่บุ๋มพูดนี่คือพูดการันตีสินค้าตัวหนึ่งแต่ตัวเองเนี่ยไปหลอกลวงประชาชนด้วยการเอาคลิปเสียงของพี่บุ๋มเนี่ยไปใส่ในสินค้าตัวอื่น นะครับให้สำคัญผิดให้ลูกค้าหรือประชาชนสำคัญผิดว่าพี่บุ๋มไปการันตีสินค้าเขา ซึ่งไม่ใช่เลยนะครับการกระทำอย่างนี้มันเข้าข่ายลักษณะของการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ นะครับตัดต่อภาพด้วยนะครับอันนี้ตามพรบคอมเนอะอันที่ฐานที่1ฐานที่2ครับเท่าที่ผมดูเนี่ยนะครับมีการส่งสินค้ามาจริงครับแต่สินค้านั้นเนี่ยมีแต่ภาษา ประเทศอื่น นะครับซึ่งผิดหลักกฎหมายเนื่องจากว่าการสลากเนี่ยนะครับที่เป็นสินค้าทุกประเภทเลยถ้าเป็นสินค้าที่นำเข้ามาจากต่างประเทศต้องมีสลากภาษาไทยกำกับอันนี้อันที่1ที่ผิดนะครับอันที่2ไม่รู้ว่าผ่านอย.ไทยหรือเปล่า นะอันที่3ครับการที่ เอาพี่บุ๋มมาการันตีในลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นการลวงขายหรือหลอกขายซึ่งมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาด้วยนะครับ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ